แต่ตัวอย่างนะครับ Although I like to go camping, I haven't had the time to go lately and I haven't found anyone to go with นะครับ ถึงแม้ว่าฉันอยากจะไปนะครับไปตั้งแคมป์นะ แต่ฉันไม่มีเวลาที่จะไปเลยในช่วงหลังๆเนี่ยนะ และก็ฉันก็ไม่สามารถที่จะหาใครที่จะไปเป็นเพื่อนได้ด้วยนะครับ โดย independent ก็คือ I haven't had time to go lately นั่นเองนะครับ ก็คือไม่มีเวลาไป แล้วก็ I haven't found anyone to go หาเพื่อนไปด้วยไม่ได้นะ ซึ่ง dependent ก็คือถึงแม้ว่าอยากจะไปนั่นเองนะครับ ก็จำแนกให้เห็นถึงความแตกต่างของประโยค dependent และก็ independent นะครับ ตัวอย่างที่ สอง ครับ We decided that the movie was too violent, but our children who like to watch scary movies thought that we were wrong นะครับ เราตัดสินใจกันแล้วว่าภาพยนตร์เนี่ยมันรุนแรงเกินไปนะครับ แต่เด็กๆของเรานะผู้ซึ่งชอบดูภาพยนตร์สยองขวัญ คิดว่าพวกเราผิดแล้วแหละนะครับในลักษณะความคิดของเรามันผิดแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จำแนกเห็นถึง independent สอง ตัวนะก็คือ we decided นะเราคิดว่าภาพยนตร์เนี่ยมันรุนแรงเกินไป กับอีกประโยคคือเด็กๆของเราคิดว่าเราผิดสองตัวนี้เป็นอ่าเป็น independent และ dependent คือ who like to watch scary movie นะชอบดูภาพยนตร์ผู้ซึ่งชอบดูภาพยนตร์สยองขวัญนะครับ อย่างที่ สาม ครับ If Barack Obama is re-elected this November, he will serve another four years, but it won't be an easy contest to win นะครับ ถ้าบารักโอบามานะครับถูกเลือกอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเขาก็จะได้ทำงานต่ออีกนะครับอีก สี่ ปีนะครับ แต่ไม่ใช่การแข่งขันที่ง่ายนะที่จะได้ชัยชนะมานะครับ ซึ่ง independent ก็เป็น สอง ตัวนั่นเองนะก็คืออาจะได้ทำงานต่ออีก สี่ ปี แล้วก็มันจะไม่ง่ายที่จะชนะโดยเงื่อนไขคือถ้านะครับได้รับเลือกมาอีกในพฤศจิกายนนี้นะครับ ตัวอย่างที่ สี่ ครับ Even though he prefers to eat with a fork, he chose to use chopsticks in Chinese restaurant. However, they aren't easy to use. Even though ถึงแม้ว่านะครับถึงแม้ว่าเขาพยายามอยากจะใช้ส้อม เขาก็เลือกที่จะใช้ตะเกียบในภัตตาคารอาหารจีนนะครับ อย่างไรก็ตาม however, they aren't easy to use มันก็ไม่ง่ายที่จะใช้มันนะครับ independence ก็คือเขาเลือกที่จะใช้ตะเกียบในภัตตาคาร อีกตัวนึงก็คือ they aren't easy to use มันไม่ง่ายเลยนะครับ และ dependent คือถึงแม้ว่าเขาอยากจะทานด้วยส้อมก็ตามนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของ compound complex นะครับ มี independent สอง ตัว แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น dependent แต่ dependent จะกี่ตัวนั้นก็ก็ได้นะครับ และนั่นคือในส่วนของ compound complex นะครับ ทีนี้ก็มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับในส่วนนี้นะครับ I want to travel after I graduate from college. However, I had to go to work immediately นะครับ อยากจะไปท่องเที่ยวหลังจากจบจากการเรียนที่วิทยาลัย อย่างไรก็ตามครับ ต้องทำงานทันทีนะครับ อย่างที่สองครับ After I graduated from college, I wanted to travel, but I had to go to work immediately นะจะต่างกันมีการใช้ after ขึ้นมาจากอันแรกใช้ semicolon นะครับ after คือหลังจากจบการศึกษานะครับ I want to travel but ตัวนั้นเองครับเป็นตัว conjunction ที่ถูกนำมาใช้แต่จำเป็นต้องทำงาน หรือแบบที่ สาม ครับ I wanted to travel after I graduated from college นะครับ comma นะครับ but I had to go to work immediately because I had to support my family อันนี้มี because มาขยายด้วยนะครับ อยากไปเที่ยวหลังจากจบนะครับ แต่ต้องทำงานทันทีเพราะว่าต้องสนับสนุนครอบครัวของฉันนะครับ I couldn't decide where I should work or what I should do, so I did nothing. อันนี้เปลี่ยนไปอีกความ <laughs> อีกประโยคหนึ่งเลยนะครับ ฉันไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะทำงานที่ไหนดี หรือฉันควรจะทำอะไรดี ดังนั้นฉันก็เลยยังไม่ทำอะไรนะครับ ก็เป็นรูปแบบของ compound complex นะครับ อันนี้เขามีหมายเหตุไว้ว่านะครับ punctuate the compound part of a compound complex sentence like a compound sentence นะครับ คือวิธีกระบวนการการใช้เครื่องหมายนะครับ ช่วยในการแบ่งประโยค compound complex เนี่ยเขาบอกทำยังไงนะคือโดยการใช้ semicolon นะครับหรือ comma ในประโยคที่ หนึ่ง สังเกตนะครับประโยคที่ หนึ่ง นะที่บอกครับเอามาคั่นตรงนี้ semicolon นะครับตรงนี้เข้าไปเลยนะก็จะเห็นความแตกต่างว่าโอเคนี่คือประโยคแรกประโยคแล้วแต่ว่ามันมีความเชื่อมโยงกัน หรือนะครับหรือ put a comma before a coordinator นะครับ comma นะครับก่อน coordinator coordinator มีอะไรบ้างนะครับ ส่วนนี้ก็คือนี่ครับ but นะครับ but นะครับ comma but นะครับ comma or นะครับ or แล้วก็ so นะครับก็เป็นลักษณะของรูปแบบ ซึ่งตรงนี้สามารถเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสม Punctuate the complex parts like a complex sentence นะครับการใส่เครื่องหมายไปในส่วนของประโยคความซ้อนให้เป็นลักษณะเหมือน complex sentence นะครับโดยใช้ adverb clause นะครับ โดยใช้ a comma after a dependent adverb clause นะครับในตัวอย่างที่ สอง คืออะไรเราไปดูนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ adverb ก็คือหลังจากนะครับเป็นการบอกให้รู้ว่าหลังจากการจบวิทยาลัย อันนี้เป็น adverb นะก็เลยใช้ comma คั่นนะครับ I want to travel but เนี่ยซึ่งนี้ก็กลายเป็นส่วนขยายที่เป็น dependent นะครับว่าที่อยู่กล่าวมาเนี่ยหลังจากจบคืออะไรก็ต้องมีประโยคอื่นมาสนับสนุนเพื่อให้มีความสมบูรณ์นะครับครับ but not before them แต่นะครับในประโยคที่ สาม ไม่เอาวางด้านหน้าเป็นอย่างไรนะครับ เพราะนี่ก็คือเป็นอะไรครับมันเป็นเงื่อนไขนั่นเอง ฉันอยากไปเที่ยวหลังจากการจบการศึกษาที่เป็น adverb นะ adverbial clause คือเป็นลักษณะของการเกี่ยวกับการกระทำดังนั้นจึงต้องมาด้านหลังนะครับ และนี่คือสิ่งที่เขาจะเน้น และท้ายสุดครับ with noun clause นะครับไม่ต้องใช้ comma นะครับกับ noun clause ข้อสี่เขาบอกว่าไม่ต้องมี comma นั่นคือไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าที่ไหนที่ฉันควรที่จะทำงาน ตรงนี้มาขยายในส่วนของที่ไหนนะครับ ตัดสินใจการทำงานที่ไหนไม่ได้นะครับ ก็เลยตรงนี้ ไม่ต้องมีคอมมานะครับ ต่อกันด้วยใน activity เจ็ดครับนะ punctuate this compound complex sentence คือใส่เครื่องหมายลงไปให้เหมาะสมนะครับ โดยเขาบอกว่า step หนึ่งนะครับทำการจำแนกก่อนว่าประโยคใดที่เป็น independent นะครับและตัวใดเป็น dependent นะครับหลังจากนั้นก็ใส่ comma หรือ semicolon เท่าที่คิดว่าจำเป็นนะครับก็ลองพิจารณาจากตัวอย่างของประโยค ห้า ตัวนี้นะครับและใส่ลงไปให้เหมาะสมนะครับ และมาที่ activity แปดครับนะศึกษาประโยคต่อไปนี้ที่เป็น compound complex form นะครับและ identify เหมือนเดิมครับ ตัวไหนเป็น dependent ตัวไหนเป็น independent นะครับ Practice ไนน์นะครับคราวนี้ต้องทำการใช้คำนะต่อไปนี้นะครับ เพื่อทำการทำให้ประโยคนั้นมีความสมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองครับ มีทั้งหมดอยู่ สิบ ข้อครับ ตัวเลือกก็ สิบ ตัวเลือกเหมือนกันเลือกให้เหมาะสมนะครับ Activity สิบนะครับก็เป็นลักษณะของการใช้คำตัวเชื่อมเช่นกันนะครับก็จะเป็นรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น ลองดูนะครับตรงส่วนนี้ก็จะมีอีก สิบ ข้อ Activity สิบเอ็ด นะครับทำประโยคให้เหมาะสมนะครับก็คือมีคำมาให้แล้ว มีรูปแบบประโยคให้แล้ว แล้วใช้ตัวเชื่อมที่มีกำหนดให้นะครับอันนี้ไม่น่ายากนะครับหลักๆก็คือปกติแล้วก็คือเชื่อมเข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับลองดูนะครับ สิบสอง ครับนะครับทำให้ประโยคสมบูรณ์ในการเติมคำในในช่องว่างนะครับโดยใช้คำที่เหมาะสม Activity สิบสาม สิบสาม ครับนะครับให้ทำการตรวจสอบประโยคต่อไปนี้ครับและระบุว่าประธานคืออะไรนะครับ main verb คืออะไร และส่วนขยายนะครับที่เป็น that นะครับที่เป็น relative pronoun ให้ดูว่าส่วนขยายที่เป็น relative pronoun นั้นนะคืออะไรนะครับถัดมาครับ activity สิบสี่ นะครับ ให้ระบุว่าจากที่เห็นไปนี้นะครับ มันเป็น simple หรือ compound หรือ complex หรือ compound complex นะแค่ระบุเฉยๆครับว่าเป็น tense อะไรนะตัวนี้มี ยี่สิบ ข้อนะครับคราวนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของประเภทของประโยชน์และรูปแบบการเขียนนะครับเขาบอกว่าปกติแล้วในพื้นฐานการเขียนเนี่ยคุณจะต้องพยายามพัฒนาโดยการใช้โครงสร้างแบบเดียวมันน่าเบื่อแล้วและอาจจะไม่สามารถส่งสารได้อย่างเหมาะสมที่คุณอยากจะให้เป็น ดังนั้นให้ศึกษาตัวอย่างข้างล่างต่อไปนี้นะครับแล้วก็ทำการระบุประเภทของประโยชน์ตัวนี้เขามีการกล่าวไว้ก่อนนะครับแต่จริงๆตัวเอกสารอยู่ข้างล่างนะเขาบอกว่าย่อหน้าที่หนึ่งและสี่นะมีการใช้ประโยค compound sentence มากเกินไปครับแบบแบบการเขียนแบบนี้ค่อนข้างน่าเบื่อ เพราะว่ามีประโยคมากแล้วก็ใช้ตัว connector มากด้วยนะครับ ใน paragraph ที่สองเนี่ยมีประโยค simple เยอะเกินไปนะครับ แล้วมัน found choppy นะคือมันหั่นๆเป็นชิ้นๆเกินไปนั่นเองนะครับและ paragraph ที่สามย่อหน้าที่สามเขาบอก use a good mixture of sentence types นะครับคือใช้การผสมผสานของประโยคได้ค่อนข้างดีนะครับนะครับทีนี้เราบอกว่า see the problem of style writing in the paragraph below นะครับก็คือให้ดูตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ ซึ่งอันนี้กำลังพูดถึง Rosa Parks นะครับเป็นเรื่องราวของ African American women นะครับคือผู้หญิงชาวอเมริกัน เขาบอกว่าไงครับ Rosa Parks is a famous African American woman and she's often called the mother of the civil rights movement นะครับ เธอเป็นชาวอเมริกันแอฟริกันนะครับคือเป็นคนผิวสีนั่นเองนะครับ และถูกเรียกว่าเป็นมารดาของการความเคลื่อนไหวในการต่อสู้ในเรื่องของสิทธิของพลเมือง She was born into a poor but hard-working African American family in Alabama นะเธอเกิดในครอบครัวที่ยากจนแต่ทำงานหนักที่เป็นอเมริกันแอฟริกันในเมืองอลาบามานะครับ And no one suspected that she would become the spark that ignited the civil rights movement in the United States นะครับ และไม่มีใครคาดหวังว่าเธอจะจุดประกายนะครับและและจะติดเครื่องกระบวนการการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของพลเมืองนะครับของสหรัฐอเมริกา This movement changed U S society forever นะครับ การเคลื่อนไหวนี้เปลี่ยนแปลงสังคมของสหรัฐอเมริกาไปตลอดกาล And it helped African American attain equal rights under the law ซึ่งช่วยให้ชาวอเมริกันแอฟริกันเนี่ยได้สิทธิเท่าเทียมภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับ อันนี้เป็น paragraph ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไงครับ มันมี compound เยอะเกินไปนะครับลองดูว่าหมายถึงอะไรนะครับย่อหน้าที่สองนะครับ Parks became famous quite by accident นะครับ Parks มีชื่อเสียงโดยอุบัติเหตุนะครับ ก็คือไม่ได้ตั้งใจนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไปโดนรถชนนะ แต่เป็นอุบัติโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ One day in nineteen fifty-five วันหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า she was on her way home from her job in Montgomery นะครับ มาบาบามานะครับ เธอวันหนึ่งนะครับ เธอจะเดินทางกลับบ้านจากที่ทำงานใน Montgomery Alabama Department Store นะครับ ก็คือห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ She boarded a city bus with three other African American นะเธอขึ้นรถประจำทางของเมืองนะครับ กับชาวผิวสีอีก สาม คน They sat in the fifth row นะเขานั่งกันในแถวที่ ห้า เขาบอกว่า the fifth row was the first row of African American were allowed to sit in นะครับในในตอนนั้นเนี่ยเก้าอี้ตั้งแต่แถวที่ ห้า ไปต้นไปเป็นเก้าอี้ที่อนุญาตให้ผิวสีนั่งได้พูดง่ายๆคือห้ามนั่งก่อนหน้านั้นนะครับ A few stop later นะครับหลังจากที่รถหยุดหลายครั้งนะครับ the front the front four row fill up นะครับสี่แถวแรกเต็มแล้วนะครับ A white man was left standing มีชายผิวขาวคนหนึ่งต้องยืนนะครับ แล้วยังไงต่อ